มันใช่เลยหรอคนมันเห็นแก่ตัวนั่นพ่อว่านี่ มันไม่ได้เห็นแก่ส่วนรวมไง ถ้ามันเห็นแก่ส่วนรวมไม่เป็นหรอก นี่มันเห็นแก่ส่วนตัวมันนะ มันพวกกินยาบ้ายาอีนี่นะ ถ้ามันเห็นแก่ส่วนรวมมันก็ไม่กิน มันไม่รู้บุญไม่รู้บาปพวกนี้มันไม่รู้ว่าสิ่งไหนใช่สิ่งไหน ไม่ใช่ คิดอะไรมันก็ทำไปเลยเนี่ยลูก อย่างพวกเปรตพวกผีพวก หมูพวกหมามาเกิดก็งั้นนะ ที่เราไม่เคยเป็นนะที่เราพูดเนี่ย รู้ว่ามันไม่ดีเราไปทำทำไม อย่างของประเทศจีนเขายิงทิ้งยิงทิ้งเขาก็ไม่มีนะประเทศเขาเนี่ย ประเทศ อันนี้เหมือนกันประเทศ อะไรล่ะที่เขายิงทิ้งยิงทิ้งกันนะพวกนี้นะเขาไม่เอาไว้นะ คือเตือนแล้วเตือนแล้วไม่ฟังเขาก็ยิงทิ้งยิงทิ้งกันนั้นประเทศเขาก็อยู่อย่างสบาย เขาคนดีไว้ไงเขาไม่เอาคนเลวไว้ ของเรานี่ดิ เร็วๆแล้วก็จับไปจับไปแล้วก็ปล่อยออกมา มาฆ่าคนฆ่าคนแล้วเราลองเราไปฆ่ามันที่เรามีความผิดติดคุกที่ตารางดูที่ นี่แหละกฎหมายนะ กฎหมายเข้าข้างคนเลวกฎหมายไม่ได้เข้าข้างคนดีเป็นงั้นนะ กฎหมายเข้าข้างคนดี โดยอย่างเดียวโดยถ่ายเดียวก็มีพุทธเจ้านั่นแหละกฎหมายเข้าข้างคนดีเข้าข้างฝ่ายดี อันนี้มันเป็นกฎหมาย หรือกฎอะไรก็พิจารณาเอาลูกนั่นนะแล้วคนเลวมันก็อยู่ ครองคนดีที่ครอบครองคนดีคนดีก็อยู่ยากเลยนะ เนี่ย ถ้าเป็นยุคของสมัย ของราชาพระมหากษัตริย์สมัยก่อนนี่ก็ตัดหัวเสียบประจานตัดหัวเสียบประจานเลย เนี่ยเป็นงั้นลูกนั้นนี่ แต่ทุกวันนี้ก็โอ้ยมันเป็นไงอ่ะก็ดังที่เห็นนั่นแหละ มีอะไรดีขึ้นมาไหมล่ะ จะไปรับมันก็เร็วกว่าเก่าออกปากมามันก็เร็วกว่าเก่านี่นะ <laughs> ที่นั่นก็จะบอกว่า ไอ้สังคมของคนเลวมันครอบครองคนดีเรียกว่า คนดีหนีเข้าป่าผีป่าเข้าเมืองนี่ก็ตัวนี้แหละ นั่นแหละมันครอบครอง ไปหมดเลยแล้วก็กฎหมายก็เข้าข้างคนเลวคนเลวเนี่ย ว่านี่แหละที่เราอยู่ทั้งโลกเขาไม่ได้ก็เรื่องนี้แหละ นี่เรา <laughs> นิสัยเรานี่นะ เห็นคนชั่วหน่อยเรานี่โอ้ยมัน ยังไงเหรอมัน ไม่พอตาเขานี่เหรอมันเป็นไงความรู้สึกกันนะ ก็รู้ว่าชั่วมันทำทำไมอ่ะ นี่ในช่วงที่เราเป็นฆราวาสเราพูดให้ฟัง นั่น พวกเธอไม่รู้มันไม่รู้บาปหรือไงไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายมันเลี้ยวขนาดนี้เธอเลยมันเกิดมาให้มันอะไรของว่านั่นพวกหมูพวกหมามาเกิดเนี่ยว่างั้นนะ ไม่ใช่พวกมนุษย์มาเกิดนั่น มันน่าเกลียดนะลูกนะ เดี๋ยวออกมาแล้วก็ยิ่งเนี่ย ทุกวันนี้ก็เอาไปก่อนเขามาบวชนี่ นั่นพวกผู้เหลืองห่มหมาเห็นไหมล่ะ กินยาบ้าก็เอาละวาดเห็นไหมล่ะ เนี่ยเห็นพวกผู้เหลืองห่มหมามีเยอะนี่เนี่ย เห็นไหมล่ะก็เป็นข่าวเนี่ยก็พวก เอากันนั่นไอ้ พระก็เสพยาบ้าแม่ชีก็เสพยาบ้าเห็นไหมล่ะ โอ้ไม่น่าเกลียดไหมล่ะ ไปฟังดูดิเห็นไหมล่ะมันเร็วๆทั้งนั้นน่ะเข้ามาในวัดวารามนี่นะ โอ้มันไม่มีบุญไม่มีบาปเลยมันเป็นสถานที่ ซ่องสุมการทำความชั่วเนี่ย ศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐก็เลยเป็น ดังที่พวกเราเห็นเจ้านั่นน่ะมันเป็นอย่างนี้แหละ เป็นอะไรล่ะก็เรียกว่าเลอะเทอะเหมือนที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วไงนี่ก็ทำนองนี่ก็เพราะว่ามีแต่พวกหมูพวกหมามาอาศัยนี่เอาผ้าเหลืองห่มไว้เนี่ยเอาผ้าขาวห่มไว้เป็นงั้นนะ โอ้มันอันตรายนะลูกนะ นี่แต่เราเป็นช่วงเราเป็นฆราวาสนี่เราอยากไปฆ่าคนชั่วให้ตายหมดนี่อย่างนั้นแหละ อันนี้ถ้าไม่บวชมาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะเรานี่นะ นี่เราเป็นงั้นนะ นี่ก็บวชมาเฉยๆเนี่ยถ้าไม่บวชมานี่โหคงจะหนักราชการนะเรานี่นะจิตเราไม่เหมือนหมูนะ เนี่ยเราเกลียดความชั่วที่สุดเลยเกลียดคนชั่วที่สุดเลย แต่ยังไงมันก็อยู่กับคนชั่วเหมือนเขามันเนี่ยเพราะว่าไปไหนมันก็มีคนชั่วคนดีคู่กันมันก็เข้าใจอยู่แต่ไม่อยากจะเห็น นั่น แล้วมันเร็วขนาดนั้นมันเข้ามาอยู่ในวัดวาอารามทำไม น่ะ มันน่าจะปรับเนื้อปรับตัวให้ใหม่ให้เป็นคนดีเป็นพระดีบ้างให้เป็นอย่างนั้น อันนี้ก็มีแต่ข่าวเร็วๆตามๆไปนั้นเลยลูกนั่น ในวัดวาอารามนี่เขาเอาข่าวออกมา แชร์กันว่อนในพระไม่ดี พวกโยมไม่ดีพวกแม่ชีไม่ดีเนี่ยเป็นอย่างนั้น ทีนี้เรานี่มันเกลียดพวกนี้มาตั้งแต่ เป็นฆราวาสโอ้ยถ้าอยู่ป่าอยู่เขาลูกเดียวนี่โหพ่อสบายแล้วนะลูกนั่นเนี่ย ไม่มายุ่งเหยิงวุ่นวายกับพวกเป็ดพวกผีที่ในเพศของพระเหลืองนี่ ในพวกของเข้ามาในอยู่ในวัดวารามนี่เราเกลียดมากที่สุดนะเราพูดตรงๆนะ เนี่ย แล้วไม่ดีมันเข้ามาหามันเลยมาบวชหามันเลย เข้ามาปฏิบัติธรรมหามันเลย มันไม่กั้นใจตายซะนี่เขาคิดอย่างนี้ <laughs> นี่ความคิดของเรานี่นะโอ้ไม่เหมือนหมูนะเรานี่นะ นี่ก็เหมือนหลวงปู่เจ้านี่นะเอ้าถ้ามึงไม่ดีมึงเข้ามาทำไมขวานนี่ซัดหัวเลยนะ เนี่ยไอ้เย็บซะด้วยซ้ำเป็นหลวงปู่เจ้านี่ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย อันนี้เรานี่ก็ยังโอ้มีแต่จะหนีลูกเดียวจะหนีลูกเดียวเนี่ยนะ ทำไมคนชั่วมันจึงเร็วขนาดนั้น มันระวังยากระแวดระวังยากอยู่ในเพศของผ้าเหลืองอยู่ในกลุ่มของปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดวาราม ไม่รู้ว่าอสรพิษมันจะออกมาเพ่นพ่านวันไหนมันก็เอาผ้าเหลืองห่มไว้ใช่ไหมล่ะผ้าเหลืองห่มหมาห่มพวกอสรพิษไว้น่ะเอาผ้าขาวห่มหมาห่มอสรพิษไว้ไม่รู้ว่ามันจะแว่งกัดเราเมื่อไหร่ นั่นนี่แหละมันก็ระแวดระวังตลอดระแวดระวังตลอดนี่ น่าคิดนะลูกนะ ยิ่งเห็นมันระบาดมาแล้วในโควิดนั่นมันจะว่าไงใช่ไหมล่ะแล้วเราจะทำยังไงกันนี่ <coughs> อันนี้ก็ตอนขอนแก่นเราก็ติดแล้วเนี่ย เดี๋ยวปีใหม่เราจะว่าไงเนี่ย แล้วคนขึ้นมาจากกรุงเทพปีใหม่จะเป็นไง เนี่ยมันจะไม่พาสิ่งที่เลวร้ายขึ้นมาเหรอ โอ้เอาก็เชื่อกรรมของกรรมมันก็ใช่อยู่แต่ต้องมีการป้องกันไง พุทธเจ้าไม่ให้ละหลวมนี่ไม่ให้ประมาทนี่ ใช่ไหมล่ะ ไม่ให้เป็นคนประมาทเลื่อนๆต้องคน ให้เป็นคนมีสติกำลังปัญญา รู้เขารู้เรารู้ในการดูแลรักษาตัวเอง เนี่ยนะ <coughs> พอฤดูหนาวด้วยนะช่วงนั้นมันฤดูร้อนนะลูกนะฤดูร้อนนี่มันยังพอใจได้นี่มันฤดูหนาวที่ เนี่ย เอาคนดีนี่จะไปหายังไงอ่ะ เนี่ยเราจะซอกแซกหาคนดีนี่โอ้ยังไม่เห็นลูกเนี่ย เดี๋ยวตายฟรีๆเนี่ยเรานี่ยังไม่เห็นน่ะมันเป็นยังไงคนดีเนี่ย นั่น คนดีข้างนอกนะ เดี๋ยวเรายกเราไว้นั่นเป็นอย่างนั้นแหละ เราหาอยู่นี่นะ หาเป็นผู้ที่ดีสมบูรณ์บริบูรณ์เหมือนที่เราคิดเนี่ยเราจะหาเจอไหมอ่ะ แต่เราดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเราไงเราจึงพูดอย่างที่ไม่เต็มหน่วยได้เพราะเราเกลียดความชั่วมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เนี่ยเพราะนั้นอยู่ป่าอยู่เขานี่มันไม่เป็นอย่างนี้ลูกนะ มันมี หน้าที่เดียวก็คือหน้าที่ภาวนา ไม่ได้ไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับทางโลกเขาอย่างนี้นะลูกนะ หน้าที่เดียวเลยคือหน้าที่ภาวนาโดยถ่ายเดียวถ่ายเดียวเนี่ย ไม่ได้ไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับทางโลกเขาต้องให้ เรียกว่าอุ้ยเขาเรียกว่ามันหงุดหงิดงุนง่านเนี่ยมันทำนองนั้นนะไม่มีนะ อยู่งั้นก็ภาวนาตลอดบิณฑบาตก็ภาวนา นั่นเดินไปไหนก็ภาวนาล้างบาตรฉันก็ภาวนา ล้างบาตรเสร็จก็เข้าสู่ทางจงกรม ภาวนาแล้วนั่นเป็นช่วงเที่ยงบ่ายก็พักผ่อน สักงีบหนึ่งแล้วลงทางจงกรมต่อยุคนั้นแหละเฮานี่นะ เราไม่ได้ออกจากการภาวนาเลยเรานี่สมบูรณ์บริบูรณ์ของเรานี่เมื่อเราอยู่รูปเดียวนี่เรานี่ นั่นจะมาอยู่งี้โอ้นี่เอาแล้วนะ เจอแต่สิ่งที่เราเร็วตามๆเจอแต่สิ่งที่เราเร็วตามๆแล้วมันเกิดมาหายมันอะไรเราว่านะมันเร็วขนาดนี้มันน่าจะตายหงตายหาตั้งแต่อยู่ในครรภ์โน่นนะว่านี่นะนี่เราความคิดของเราอย่างนั้นนะ เราไม่เหมือนหมู่นะลูกนะเราไม่เกลียดความชั่วนะ ก็เห็นพระชั่วๆเห็นโยมชั่วๆมันเป็นยังไงเนี่ยมันกระเทือนใจเราเนี่ยในความรู้สึกนั่นนะอยากเห็นคนดีเนี่ย ฉะนั้นช่วงที่เราไม่รับรู้เรื่องทางโลกนี่มันมีความสุขนะลูกนะ เนี่ยนะไม่ปิด <coughs> ปิดหมดเรียกว่าปิดทวาร นี่นะที่ว่าทำไมครูบาอาจารย์จะว่าปิดทวารทั้งเก้าเนี่ย เขาทำพระปิดทวารมา เนี่ย เราก็มานึกตึกตองดูว่าทำไมต้องปิดทวารทั้งเก้าปิดหมดทุกทวาร อ๋อนี่เนี่ยคือไม่ได้สนใจใยดีกับทางโลก ให้อยู่อย่างนั้นให้เหลือทวารเดียวคือทวารใจ โดยมีสติดูแลจิตใจของตัวเองอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นนั่นเขาเรียกว่ามันเป็นกุศโลบายหรือเป็นกลอุบายของพ่อแม่ครูอาจารย์ในสมัยก่อนที่ว่า พระปิดตาปิดทวารทั้งเก้าไม่ใช่ว่าปิดตานะพระปิดทวาร พระปิดตานี่ก็อีกต่างหากพระปิดตานี่มันก็มีเหมือนกันนั่นแหละ เรียกว่ามันเป็นกุศโลบายในคำสอนของคนโบราณ ดีไหมไม่ดีอ่ะ ไม่ดีแบบไหนเพราะคนไปยึดไปถือที่ไม่ได้มีปัญญาที่นั่นถ้ามีปัญญามันก็ดีหมดนะลูกจะเป็นพระปิตาพระปิตาวานนั่นก็มันก็ดีหมดนะถ้ามีปัญญานะ เป็นกุศโลบายของพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ทำมาในสมัยก่อนนั่นแต่คนเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นที่โอ้นี่พระปิตานี่เลิศนี่ประเสริฐนะ นะเป็นเครื่องรางของขลังไปนะพระปิตาวานนั่นก็เป็นเครื่องรางของขลังไปนะมันเป็นอย่างนั้นนะมันก็เลยเป็นเดียรฉันวิชาต่อกันมาต่อกันมา ศาสนาก็ค่อยเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปเพราะพระวินัย ตัวนั้นนะลูกนะ เป็นตัวที่ทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรือง ลูกต้องเข้าใจด้วยทำให้ศาสนายืนยาวต่อไปคืออายุของพุทธศาสนาก็คือพระวินัยของพระนี่ในทุกวันนี้อุ้ยถ้าไม่เห็นนะ ก็มันจะเราไปนั่นครูบาอาจารย์นั่นเห็นไหมล่ะ วางเป็นแผงในการค้าขายเหรียญตัวเองนั่นนะ ก็ลูกศิษย์ก็บอกว่าท่านไม่เอาอะไรเฮ้ยไม่เอาอะไรทำไมต้องจะเอาอย่างนั้นน่ะ คือไม่เอาอะไรก็ต้องวางภาระทั้งหมดก็ต้องเข้มงวดกวดขันไม่ให้มายุ่งแบบนี้ที่ นั่นนี่เรื่องของเรื่องมันเรื่องของเรื่องมันอยู่นั่นนะแต่ถ้าไม่เอาอะไรทำไมต้องให้มาเอาอยู่อย่างเงี้ย นั่นเรื่องของเรื่องมันน่าดูไหมอ่ะน่าเกลียดไหมอ่ะ นั่นแล้วอายุของพุทธศาสนามันก็จะค่อยหดตัวลงไปเหี้ยนไปเหี้ยนไปแล้วก็หมดเชื้อในอีกไม่นานถ้าเป็นอย่างนั้นนะ ก็เพราะว่าพระวินัยเป็นอายุของพระพุทธศาสนาว่าจะยืนยาวหรือว่าจะสั้นเข้ามาเนี่ย นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะทีนี้ตอนนี้ก็ไม่ทำนี่ใช่ไหมล่ะก็ไปทำเครื่องรางของขลังโน่น ไปเรียนเดรัจฉานวิชาโน่น ไม่ได้เอาพระวินัยนี้ออกมาเผยแผ่ สอนตัวเองสอนเราลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นพระที่เป็นเถรเป็นเณรเป็นชีเลยที่เป็นวาสุติกาเลยก็ไม่ได้สอนนี่ แล้วก็มันก็หดเข้าไปเหี้ยงเข้าไปที่อายุของพุทธศาสนาก็แทบจะไม่เห็นที่ ไม่รู้ว่าพุทธศาสนาที่แท้เป็นยังไงเห็นไปก็นี่ค้าขายอย่างนี้นะ นั่น มีแต่เดรัจฉานวิชาเดรัจฉานวิชา อย่าว่าพวกอลัชชีหรืออย่าว่าพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยมันก็ยังงามอยู่ต้องเรียกว่าพวกผ้าเหลืองห่มหมาอันนี้นี่มันน่าคิดนะลูกนะน่าฟังกว่าที่ว่าพวกอลัชชี นี่ต้องใช้คำว่าพวกผ้าเหลืองห่มหมาพวกหมามาเกิดนั่นพวกหมามาเกิดแล้วมันก็เข้าอยู่ในร่างของมนุษย์นั่นพอเข้าอยู่ในร่างของมนุษย์มันก็เป็นความคิดแบบหมาหมานั่น นั่นเรื่องของเรื่องมัน ทำมาหากินแบบหมาหมามันก็เอาผ้าเหลืองห่มไว้ที่เรียกว่าผ้าเหลืองห่มหมานั่นไม่รู้ว่าทำอะไรกันนั่นพระวินัยไม่รู้สักข้อเลย ไม่ปฏิบัติตามนั้นเลยนั่นคนเขาตั้งกราบตั้งไหว้เอ้าคนเรามันก็งี่เง่าไปด้วยเนี่ยเรื่องของเรื่องมันนั่นนะ นี่เราก็เรียกว่าร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่ผิดเลยนะเราคำสอนพุทธเจ้านี่ ร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่เมื่อร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานใจเป็นหมูเป็นหมามันเข้ามาสู่เพศของบรรพชิตบรรพชาโบยมันก็วางก้างเหมือนหมาบ้าที่นี่เรื่องของเรื่องมัน มันก็ว่ามันเลิศมันประเสริฐมันก็ทำเครื่องรางของขลังขึ้นขายที่นั่นพวกหมาบ้าเข้าใจไหมเนี่ยเราพูดตามความจริงนะเราไม่แคร์ใครด้วยนี่ นั่นหรือใครจะแหวกเข้ามาผู้แหวกเข้ามาก็คือศีลพระเทวทัตแค่นั้นแหละนี่คือความเป็นจริงนั่น เครื่องรางของขลังไม่ใช่ว่าอายุของพระพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัตินี่ นั่นพระวินัยเท่านั้นจะเป็นอายุของพุทธศาสนานั่นเป็นสิ่งที่เลิศเป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เห็นเราอยู่ป่าอยู่เขานี่เราแคล้วคลาดตลอดรอดฝั่งเพราะพระวินัย ศีลนั่นแหละ สมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุดเลย ไม่มีความว่าป้าของเขียว แม้แต่ถ่ายหนักถ่ายเบาเรานี่ต้องหาสถานที่ที่อยู่ในพระวินัย ที่เป็นหินบ้างที่เป็นใบไม้แห้งบ้างนี่เราสมบูรณ์บริบูรณ์ของเราตั้งแต่ไหนแต่ไรมาในช่วงที่เรายังไม่มีห้องน้ำห้องส้วมที่อยู่ป่าอยู่เขานั่น พอมีบาตุติกาเข้ามาพิจารณาห้องน้ำห้องส้วมให้นั่นมันก็เป็น สัดส่วนที่ดีตามพระวินัยตัวนั้น นั่นแล้วแบบนั้นเราก็ยังมีเกิดความเมตตาถ้าเกิดว่ามันมีมดมีอะไรเข้าไปตรงนั้นเราก็ยังหาซอกหินซอกอะไรตรงอื่น ที่ว่าต้องไปถ่ายหนักถ่ายเบาตรงนั้นนั่นเราขนาดนั้นเรานี่ก็ถึงว่าเป็นอายุของพระพุทธศาสนาจริง และก็เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์จริง เนี่ย ทุกวันนี้ไม่มีไหมล่ะ แทบจะไม่เห็น เมื่อพ่อแม่เข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วน่ะเห็นไหมล่ะมันเป็นยังไงล่ะมีพระวินัยครองใจไหมล่ะ นี่เดี๋ยวจะบอกว่าเรานี่เทศผิดร้อนประมาทหมู่ว่าหมู่ด่าหมู่อันนี้เราพูดตามความเป็นจริง ถ้าผู้ที่เป็นพระเป็นสมณะแท้จะแซ่ซองสรรเสริญสาธุการ แต่พวกเป็นผู้เหลืองห่มหมาจะหาเรื่องทันทีนี่ขอลูกหลานเข้าใจนะนี่พ่อพูดตามความเป็นจริง นั่นถ้าพวกผ้าเหลืองห่มหมานี่จะหาเรื่องทันทีโอ้ยไปหาด่าคนนั้นคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้นี่แหละคือพวกผ้าเหลืองห่มหมาล่ะอุ้ยพูดอะไรนี่มันอย่างนี้เนี่ยไม่ได้นี่พระต้องพูดให้มันไพเราะสนอหูที่นั่นแสดงว่าพวกนี้เป็นพวกผ้าเหลืองห่มหมาเนี่ย ถ้าผู้ที่เป็นพวกผ้าเหลือง ห่มโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ หรือว่าห่มพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบห่มมนุษย์นี่โอ้ลูกจะไม่มีคำตำหนิตีเตียนเลยเมื่อเราเทศออกไปนี่ อันนี้ถ้าแบกเข้ามาแบกเข้ามาก็แสดงโอ้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยธรรมะตัวนั้นเลยนั่นก็พวกสัตว์เดรัจฉานมาเกิดนี่เห็นไหมล่ะร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน เวลาที่เข้าสู่การเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนใหญ่คนโต ก็ สัตว์เดรัจฉานอยู่ในร่างของมนุษย์ นั่น ร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน นู่นพวกนี้ก็ได้เป็นใหญ่เป็นโตที่พอเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยก็รู้ต้องนึกตึกตองให้มันชัดเลยว่าร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานมันจะคิดแบบไหนเนี่ยมันก็คิดแบบสัตว์เดรัจฉานนั่นแหละนั่นแหละมันจึงวางก้างข่มเหงผู้ประพฤติปฏิบัติดีหรือคนดีที่อยู่ทางโลกนั่นเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนั้น นึกตึกตองดูนะลูกนะนี่เราพูดตามความเป็นจริงนี่พูดแบบ ชนิดที่บอกว่าตามหลักคำสอนเลยเราไม่ได้ไปบอกว่าไปแย้งนะหลักคำสอนอย่างนั้นนี้เราไม่ได้ไปแย้งพระพุทธเจ้าบัญญัติพูดถึงนะถ้าพูดถึงว่า ตราบใดมีผู้ประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์นั่น มีหน้านั่นในคัมภีร์จึงพูดถึงจึงเขียนถึงว่า พระวินัยคืออายุของพระพุทธศาสนาอ๋อนั่นพี่นาดูนะลูกนะแต่พระนี่ท่านมีพระวินัยมีศีลสมบูรณ์บริบูรณ์อุบาสกอุบาสิกามีศีลสมบูรณ์บริบูรณ์ผู้ปฏิบัติธรรมมีศีลสมบูรณ์บริบูรณ์นั่นแล้วก็คือคนละก็คือมนุษย์ละเต็มภูมิละ เนี่ยเรานี่มันเกลียดความชั่วจริงๆนะเราเนี่ย เนี่ยจนถึงวันเราตายนั่นแหละนี่ถ้าพูดถึงตามความเป็นจริงนี่คือเรารับไม่ได้นะคนชั่วนี่เราเป็นไงไม่ทราบไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายนะเลวทั้งนั้นมันเกิดมาหามันอะไรเราว่างั้นนะมันน่าจะตายหงตายหาตั้งแต่ที่มันอยู่ในครรภ์นู่นเขาว่างี้นะในความรู้สึกเรานะลูกนะอันนี้เราพูดตามความเป็นจริงเนี่ยเราไม่แคร์ใครด้วยนะใครจะบอกว่าเราสาปแช่งคนนั้นคนนี้หรือเป็นพระแล้วพูดอย่างนี้อะไรพูดอย่างนี้ไม่ได้ พูดทำไมจะพูดไม่ได้ พูดเพื่อรักษาคนดี พูดเพื่อ รักษาคนดีพูดเพื่อรักษาพระพุทธศาสนาจะไม่จะพูดไม่ได้ จะให้คนชั่วหรือจะให้พระชั่วเข้ามาอยู่ในพุทธศาสนางั้นเหรอนั่นนี่ความเป็นจริงนั่นแหละแต่ว่าพระชั่วเยอะมันก็เหมือนในสมัยที่ประเทศอินเดีย เนี่ย เห็นไหมเหรอก็เรียนแต่เรียนอาจารย์วิชาเรียนดู หมอดูเลิกดูจามเอาไปมาก็เสื่อมไปหมดเห็นไหมไปเข้ากับฮินดูโน่น หรือไปเข้ากับศาสนาอื่นโน่นเห็นไหมเอาไปมาเห็นไหมล่ะเขาก็ทำลายล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์หมดเลย เหลือเชื่อไหมล่ะ เป็น500-600 ปีนี่ไม่มีใครรู้จักพระพุทธศาสนาเลยนะ นั่นก็มารื้อฟื้นใหม่รื้อฟื้นใหม่เป็นไงล่ะ มันจะดีเหมือนตั้งแต่ก่อนไหมมันก็ขาดไปแล้วช่วงหนึ่งมันจะดีตั้งแต่ก่อนได้ยังไง เนี่ยที่เหลือหลงเหลือหน่อยก็อยู่ในประเทศไทยแต่ก็ล้มลุกคลุกคลานไง เพราะว่าสมัยก่อนนี่มันเป็น พวกอะไรล่ะก็เรียกว่า <coughs> มีสงครามมาตลอดคัมภีร์ใบลานในพุทธศาสนาก็ถูกเผาวอดวายมาเรื่อยๆวอดวายเรื่อยๆนะก็เหมือนที่อยุธยาถูกเผาวอดวายมานี่กรุงศรีอยุธยาแตกนี่เขาเผาหมดนะลูกนั่นนะคัมภีร์ในพุทธศาสนาก็ถูกเผาไปแล้วก็เก็บกรรมไว้เป็นบางส่วนนั่นเห็นไหมล่ะแล้วจะให้สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยว่าตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะเพราะเรื่องราวมันต่อมา 2,500 กว่าปีเนี่ย แต่สิ่งที่หนึ่งแต่สิ่งอีกสิ่งหนึ่งยังคงเส้นคงวาก็คือเรื่องมรรคเรื่องผลเนี่ยตัวนี้ยังคงเส้นคงวา นั่นก็จึงแสวงหาคนดีตัวนี้นะถ้าคนดีเท่านั้นจึงจะทำได้คนชั่วทำไม่ได้ เนี่ยอันนี้เราเกลียดที่สุดเลยเนี่ย นั่น เราเป็นไงไม่ทราบกับความชั่วนี้กับคนชั่วนี่ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชาย มันจะเหมือนเทพธิดาเหาะมาโน่นถ้ามันชั่วเราควายเราไม่อยากจะคล้ายๆว่าไม่อยากชำเลืองตามองเลยเรานี่มันเกลียดขนาดนั้นนี่เรานี่ในความรู้สึกเรานะนางเทวบุตรนางเทพบุตรเทวบุตรมารนางเทพธิดามารนี่นั่นเห็นไหมล่ะเราจะได้ถุยน้ำลายใส่เลยตั้งแต่ที่เราอยู่ป่าอยู่เขานี่ก็พวกนี้แหละ นั่นเลวขนาดนั้นขนาดเทวดาเร็วๆมันก็ยังมีอยู่นะก็ไม่ต้องไปพูดถึงมนุษย์เนี่ยพูดให้ลูกหลานฟังนี่เราพูดถึงเรื่องของคนดีกับคนชั่ว นั่นเดี๋ยวว่าถ้าคนดีมันมีมากเนี่ย ประเทศชาติบ้านเมืองก็จะเดินรุ่งเรืองนะลูกนะ คนดีมีมากหรือพระดีมีมากในพุทธศาสนาพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองแล้วก็จะทรงมรรคทรงผลทรงโสดาสกิทาคานาคาและอรหันต์ตลอดไปจนถึงโน่นจนถึงวาระสุดท้ายแห่งการสิ้นผู้ที่นับถือพุทธศาสนาโน่นเอาแค่นี้ลูกนะขออนุโมทนาด้วยสาธุลูก